สวัสดีลูกดวงทุกคนเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปพยากรณ์ดวงประจำเดือนตุลาคม ปี 2568 สำหรับคนที่เกิดในปีจอ หรือปีหมาคนที่ภักดีมีน้ำใจ แต่บางครั้งก็โดนหลอก เพราะความไว้ใจเกินไป เดือนนี้อาจารย์ขอให้ตั้งใจฟังให้ดี เพราะดวงของปีจอในเดือนนี้กำลังจะขยับอย่างแรงจากดาวร้ายหมุนออกไปแล้วดาวบุญเข้ามาแทนที่ อาจารย์พูดได้เลยว่า เดือนนี้ ดวงเปิดเหมือนฟ้าเปิดหลังฝน สิ่งที่เคยติดขัด เงินที่เคยไม่พอใช้จะเริ่มขยับเงินเริ่มหมุนคล่องงาน เริ่มมีทาง และที่สำคัญที่สุดคือ บุญเก่ากำลังจะทำงาน ลูกดวงปีจอ จะเห็นสัญญาณบางอย่าง เช่น มีคนยื่นโอกาสมาแบบไม่ทัน คิดหรือจู่ๆมีโชคจากคำพูดเล็กๆ ที่เราไม่ได้คาดหวังไว้เลย อาจารย์เห็นภาพยานของดาวพฤหัสที่โคจรมาอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภ ซึ่งแปลได้ชัดเจนมากว่า สิ่งที่เสียไปก่อนหน้านี้ จะเริ่มกลับมาในรูปแบบของกำไร ลูกดวงบางคนที่เคยช่วยใครไว้เคยทำบุญ เคยให้อภัยคนอื่นโดยที่ไม่ได้อะไรตอบแทน ตอนนี้แหละคะ ผลบุญเริ่มสะท้อนกลับมาแล้ว การงานของปีจอเดือนนี้เริ่มขยับดีขึ้นมาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานอิสระ ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ดาวเจ้าเรือนการงานส่องแสงแรงมาก มีเกณฑ์ได้เงินจากลูกค้าใหม่ หรือได้ข้อตกลงดีๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มาก่อน บางคนจะมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาแบบฟ้าผ่า เหมือนของหล่นใส่ แต่เป็นของดีแต่ฟังไว้ก่อนนะคะ อาจารย์จะเตือนแรงๆตรงนี้เลย อย่าใจร้อน เพราะดาวมฤตยูยังคงอยู่ในเรือนการตัดสินใจ ถ้ารีบเกินไปลงทุนโดยไม่คิด หรือเชื่อคนผิดมีสิทธิ์เจ็บซ้ำได้อีก เพราะฉะนั้นทุกการตัดสินใจในเดือนนี้ ให้ใช้สติให้มากที่สุด อาจารย์เห็นพลังของโชคลาภเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคม เป็นต้นไปยิ่งถ้าใครชอบเสี่ยงโชคซื้อหวยเล่นเลข อย่าพลาดช่วงกลางเดือน เพราะมีเกณฑ์ได้จากความฝันหรือได้จากของเก่า เช่น บ้านเก่าเลขทะเบียนรถเก่า หรือแม้แต่ของที่เราเคยใช้แล้วลืมไว้ เลขมงคลที่เด่นมากสำหรับปีจอเดือนนี้คือ 5 9 8 4 เลขเสริม โชคที่ควรมีติดตัวคือ 59 98 84 45 อาจารย์อยากบอกอีกอย่าง ถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้ใจไม่สงบ เหมือนพลังมันตีกันในหัวให้นั่งสมาธิสั้นๆ หรือสวดมนต์ก่อนนอน 5 นาที ทุกคืนจะช่วยเรียกพลังดี และดึงโชคเข้ามาเร็วขึ้น และพลังดวงดาวในเดือนนี้กำลังส่งผลให้คนปีจอมีเสน่ห์เป็นพิเศษโดยเฉพาะกับคนที่พูดจาดี อ่อนโยน และรู้จักวางตัว จะมีคนเข้ามาหลงไหลเหมือนถูกแรงดึงดูดบางอย่างจับไว้ อาจารย์เห็นภาพเหมือนมีดาวแห่งความรักส่องสว่างในกลางเดือน ใครที่ยังโสดมีโอกาสเจอคนดีจากสถานที่ทำงาน หรือคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ไม่ได้คุยกันมานาน แล้วจะกลับมาทักกันอีกครั้งแบบบังเอิญ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ เพราะมันคือแรงกรรมเก่าที่พามาเจอกัน ส่วนคนมีคู่ต้องระวังเรื่องคำพูด โดยเฉพาะเรื่องเล็กน้อยในบ้าน เพราะดาวเสาร์ยังอยู่ในจุดที่ทำให้ใจร้อนและหงุดหงิดง่าย อาจารย์อยากให้ใช้คำว่า ปล่อยวาง ให้มากในเดือนนี้ เพราะบางทีแค่เรายอมพูดน้อยลงความสงบจะเกิดขึ้นเอง พลังดวงปีจอ เดือนนี้ยังดีเรื่อง บุญวาสนา ด้วยลูกดวงที่ทำบุญบ่อยจะเห็นผลทันใจ ใครที่ติดขัดมานานจะมีทางออกเฉียบพลัน หรือมีคนมาช่วยแบบไม่คาดคิด แต่ถ้าใครไม่ค่อยทำบุญเดือนนี้ อาจรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเหมือนทำอะไรแล้วไม่สุด เพราะดาวบุญเปิดแต่ไม่มีพลังบุญให้ดึงเคล็ดลับจากอาจารย์คือ ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น ถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงจุดเทียนบูชาพระ หรือแม้แต่เปิดไฟให้สว่างในห้องพระตอนกลางคืน จะช่วยเพิ่มพลังดวงดาวให้แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจารย์พูดเลยว่า เดือนตุลาคม 68 สำหรับปีจอ เป็นเดือนที่เริ่มต้นใหม่หลังพายุใหญ่ ใครที่ผ่านเรื่องร้ายๆในช่วงสิงหากันยา ขอให้เงยหน้าขึ้นได้แล้ว เพราะเดือนนี้ดาวฟ้าเปิดทางจริงๆ อาจารย์ขออำนวยพรให้ลูกดวงปีจอทุกคนในเดือนตุลาคมนี้ ไม่ว่าจะเจอเรื่องยากแค่ไหน ขอให้ผ่านไปได้อย่างสง่างาม ขอให้ความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน แปรเปลี่ยนเป็นพลังแห่งความเข้มแข็ง ขอให้คำพูดของอาจารย์ในวันนี้ เป็นพลังใจให้ลูกดวงทุกคนลุกขึ้นอีกครั้ง ขอให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ ขอให้คนดีๆเดินเข้ามาในชีวิตแทนคนที่เคยทำร้ายจิตใจ ขอให้โชคลาภจากฟ้าและบุญเก่าที่เคยสร้างไว้ ส่งผลแรงในเดือนนี้ไม่ว่าจะทำสิ่งใดขอให้ราบรื่นสมปรารถนา เดินไปไหนมีแต่คนเมตตาคิดสิ่งใดขอให้สมหวังเร็วกว่าที่คิด อาจารย์เห็นแสงสีทองล้อมรอบปีจอในเดือนนี้ เหมือนเทพคุ้มครองเปิดทางให้ใหม่ ขอให้ลูกดวงทุกคนอย่าท้อ อย่ากลัว อย่าหยุดเชื่อในพลังของตัวเอง เพราะเมื่อใจเราเข้มแข็ง และยังมีบุญเป็นพลัง ไม่มีอะไรที่จักรวาลจะไม่มอบให้ค่ะ และก่อนจะจบคลิปนี้ อาจารย์ขอฝากไว้กับลูกดวงทุกคนเลยนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า ใช่เลยดวงฉันกำลังเป็นแบบนี้ ขอให้กดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปของอาจารย์ไว้ด้วย เพราะทุกครั้งที่ลูกดวงกลับมาฟัง คือพลังบุญและแรงใจที่ช่วยให้อาจารย์ได้ส่งพลังดีๆ กลับไปหาทุกคนอีกหลายเท่า อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพราะในตอนหน้า อาจารย์จะมาบอก สัญญาณจากฟ้าที่จะบอกว่าคุณกำลังจะรวยแบบไม่รู้ตัว พร้อมเคล็ดลับเสริมดวงเฉพาะของปีจอ ที่จะเรียกเงินทองและโชคลาภเข้าหาโดยไม่ต้องเหนื่อย แล้วพบกันใหม่อาจารย์รักและเอ็นดูทุกคนเสมอ ขอให้แสงบุญนำทางชีวิตลูกดวงทุกคนในเดือนตุลาคมนี้ให้รุ่งเรือง ร่ำรวยเฮงปัง และมีชัยในทุกเรื่องที่ตั้งใจนะคะ